สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับ ถ้าถามว่าหุ้นใหญ่หุ้นไหนใน S and P ห้าร้อย ที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดระดับแสนเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ใช่ Apple ไม่ใช่ Amazon ครับ หุ้นนั้นชื่อว่า Monster นะครับ หนึ่งแสนเปอร์เซ็นต์ครับ recheck กับสำนักวิเคราะห์อย่าง Bloomberg นะครับ ก็บอกว่า หนึ่งแสนเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับ ใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา โอ้โห นี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะครับ นี่เป็นแค่เครื่องดื่มชูกำลังอยู่ใน segment เครื่องดื่มนะครับ แต่ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมชนะหุ้นระดับโลกอย่าง Apple กับ Amazon นะครับ วันนี้เราไปเรียนรู้กันดีกว่าครับว่าหุ้นนี้นั้นมีความน่าสนใจอย่างไรครับ เติบโตมาอย่างไร และเหมาะที่จะเก็บอยู่ในพอร์ตเรายาวยันเกษียณไปเลยหรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเครื่องดื่มชูกำลังอย่าง Monster Beverage จะมีอายุมามากกว่า เก้าสิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นนั้นค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มจากธุรกิจขายน้ำผลไม้เท่านั้นนะฮะ โดยจุดเริ่มต้นครับ มันเกิดขึ้นที่เมืองลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย เริ่มต้นด้วยคนเพียง สี่ คนเท่านั้นครับ คือมิสเตอร์ฮูเบิร์ตเฮนเซนกับลูกชายของเขาอีก สาม คนครับ ใช้ชื่อบริษัทที่ชื่อว่า Hansen Foods ผลิตน้ำผลไม้ผสมโซดาต่างๆครับ ภายใต้แบรนด์ Hansen และไม่ธรรมดานะครับ บริษัทนี้สามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับในปี หนึ่งเก้าแปดห้า แต่จนแล้วจนรอดนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความยากลำบากครับในการที่จะให้ธุรกิจน้ำผลไม้ผสมโซดานี้ฮะเติบโตขึ้นครอบครองใจประชาชนคนอเมริกันได้ครับ ธุรกิจนั้นดำเนินไปอย่างทรงๆครับไม่ได้มีการเติบโตมากนักสักเท่าไหร่ ต่อมาครับสถานะทางการเงินนั้นเริ่มฝืดเคืองนะฮะเรียกได้ว่าชนิดที่เกือบจะล้มละลายเลยนะฮะบังคับให้เจ้าของบริษัทครับจำเป็นจะต้องขายกิจการให้กับโอกาสที่เข้ามาก็คือบริษัท California Co-Packer Corporation ก่อนจะถูกขายอีกครั้งนะครับ โดยผู้ที่เข้ามารับช่วงต่อก็คือมิสเตอร์ Rodney Sachs คนนี้แหละครับ ที่จะเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนครับแบรนด์ Hansen นี้ครับ ตอนเข้ามาบริษัทก็ยังไม่ได้ดีมากนักสักเท่าไหร่นะครับ แต่มิสเตอร์รอดนี่ครับได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีแบรนด์เครื่องดื่มชูกำลังอย่าง Red Bull ครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากที่ประเทศนั้นครับ เขาคิดว่าเฮ้ยอเมริกามันยังไม่มีเครื่องดื่มแนวแบบนี้ ถ้ามีก็น่าจะเป็นที่นิยมแบบเดียวกันครับ จุดนี้เองครับที่ทำให้มิสเตอร์รอดนี่ครับเข้าสู่ธุรกิจ Energy Drink อย่างเต็มตัวครับ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ทั้งหมดจากผู้ผลิตน้ำผักผลไม้ครับเข้าสู่ Energy Drink ภายใต้แบรนด์ Hansen's Energy ครับเพื่อที่จะวางขายทั่วสหรัฐอเมริกาเลยครับ เรียกง่ายๆครับว่าเห็นความสำเร็จของ Red Bull ก็อยากจะทำบ้างนะครับ เพราะว่าเห็นโอกาสฮะเพราะประเทศสหรัฐอเมริกานั้นยังไม่มีนะฮะอย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ Hansen's Energy นั้นไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ประกอบกับโอ้โหเดชะบุญครับ Red Bull เข้ามาเจาะตลาดอเมริกาเหนือเช่นกันครับทำให้เกิดการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้อย่างดุเดือดมากขึ้น ทีนี้คุณ Rodney Sachs ครับก็ต้องหันกลับมาวางกลยุทธ์ใหม่ครับเฮ้ยมันเพราะอะไรนะทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะฮะทำการวิจัยตลาดครับค้นคว้า หาความรู้อยู่นานจนได้คำตอบที่ว่ากลุ่มที่ดื่มนะครับก็คือกลุ่มวัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ดื่มเพื่อความสดชื่นรู้สึกกระปรี้กระเปร่า แต่ที่ไม่ตอบโจทย์มันก็คือรสชาติของ Hansen's Energy ฮะซึ่งรสชาติจะออกเปรี้ยวครับไม่ได้ให้ความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแบบนั้นนะฮะทีนี้จึงพัฒนาสูตรเลยครับปรับสูตรใหม่ครับเพิ่มความหวานฮะจัดสารปรุงแต่งขึ้นมาเพิ่มคาเฟอีนความหวานบวกคาเฟอีนจะทำให้รู้สึกสดชื่นครับและก็ปรับแบรนด์โฉมใหม่เลยฮะในชื่อว่า Monster พร้อมกับใช้กลยุทธ์ Sport Marketing การสนับสนุนทางด้านการกีฬาครับเป็นสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายครับและจากประสบการณ์ของแอดมินครับที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกามาต้องบอกว่า Monster นั้นให้ความสำคัญกับการตลาดมากจริงๆนะฮะเราสามารถเห็นได้แบบชัดๆเลยนะฮะ Monster อันดับหนึ่งเลยในส่วนของเรื่องสปอนเซอร์นั้นก็คือการเป็นสปอนเซอร์ที่ ยู เอฟ ซี นะฮะผ่านหูผ่านตาคนทั่วโลกแน่นอนนะครับจุดเปลี่ยนก็มาอยู่ตรงนี้แหละครับจากการปรับสูตรปรับกลยุทธ์ดังกล่าวครับปรากฏว่า Monster นั้นประสบความสำเร็จอย่างมากเลยฮะที่อเมริกานะครับถึงขั้นกับเปลี่ยนชื่อบริษัทเลยนะครับเปลี่ยนมาเป็น Monster Beverage Corporation แล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับและด้วยการที่ Monster นั้นต้องการการเติบโตนะครับก็ได้มีโอกาสนะฮะไปเป็น partner กับทาง Coca-Cola นะฮะในปี สองพันสิบห้า ครับ Coca-Cola นั้นตัดสินใจที่จะใช้เงินราวประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับเพื่อแลกกับหุ้น Monster ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับในการเข้าถือหุ้นนะครับเหมือนกับว่าเข้ามาช่วยซึ่งกันและกันนะครับในเชิงกลยุทธ์โดยที่ Monster นั้นไม่เก่งทางด้านเครือข่ายครับในการที่จะกระจายสินค้าออกสู่ตลาดนอกอเมริกาครับเพราะว่า Monster นั้นต้องคิดใหญ่มากกว่านั้นแล้วฮะ Coca-Cola นั้นพิสูจน์มาหมดแล้วครับว่าสามารถเป็นหนึ่งได้ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายฮะ Coca-Cola นั้นเข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดจำหน่ายออกไปนอกสหรัฐอเมริกาครับและก็ Coca-Cola นั้นก็ได้ผลประโยชน์เช่นกันครับในการที่ Monster นั้นเข้ามาช่วยดูแลในส่วนเครื่องดื่มชูกำลังครับที่ Coca-Cola นั้นก็สนใจทำเช่นกันเรียกได้ว่ายื่นหมูยื่นแมวครับแล้วก็พากันประสบความสำเร็จดังเช่นปัจจุบันนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในส่วนของ Monster นะครับได้ผลประโยชน์มากกว่าจริงๆนะฮะทีนี้เรามาดูเรื่องการเติบโตของ Monster ดีกว่าครับว่าน่าสนใจขนาดไหนนี่เป็นกราฟรายได้นะครับของบริษัท Monster เพื่อนๆดูนะครับว่า เก้าสิบสอง ล้านเหรียญนะครับมีการเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับดูฮะกราฟนั้นพุ่งขึ้นอย่างตลอดนะครับผ่านมาหลายวิกฤตก็ยังสามารถพุ่งขึ้นไปได้นะครับจนจบที่ว่าตอนนี้นั้น Monster นั้นมีรายได้ต่อปีประมาณ หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับปัจจุบันนั้นบริษัท Monster Beverage มี Market Cap อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐครับอยู่ในอันดับที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสอง นะฮะซึ่ง Market Cap ขนาดนี้ครับก็เพียงพอครับที่จะสามารถทำให้บริษัทอย่าง Monster นั้นใหญ่มากกว่า FedEx ใหญ่มากกว่า Snowflake ครับใหญ่กว่า สาม เอ็ม ใหญ่กว่า Chipotle และใหญ่กว่าบริษัทรถยนต์ยี่ห้อดังอย่าง Ford Motor และ Ferrari ด้วยเช่นกันนะครับและนี่คือการเติบโตการขยาย Market Cap ของบริษัท Monster Beverage Corporation ครับเพื่อนๆดูครับว่ามีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะมีลดลงไปบ้างครับตามวิกฤตนะมันเป็นธรรมชาติของหุ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลงได้ทุกครั้งก็ขึ้นมาได้ทุกครั้งและมากกว่าจุดเดิมด้วยซ้ำไป Monster นั้นเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ครับประมาณ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วครับ และพ่ายแพ้เพียงแค่ ห้า ครั้งเท่านั้นเองครับนี่ฮะจุดสีแดงนี่คือจุดที่ติดลบนะครับขาดทุนในปีนั้น แต่นอกจากนั้นนะครับให้กำไรกับผู้ถือหุ้นทุกปีเลยนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับแล้วก็บางปีนั้นขึ้นไปถึง สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ติดต่อกันนะครับ ช่วงปีที่เขาเติบโตสูงมากนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วนี่ฮะในส่วนของค่าเฉลี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่าใครเก็บยาวก็ให้กำไรผู้ถือหุ้นในระยะยาวได้ดีทีเดียวเลยครับ บริษัท Monster Beverage Corporation ครับ ตัวย่อ เอ็ม เอ็น เอส ที ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เหรียญต่อหุ้นเท่านั้นนะครับ สามารถหยิบจับต้องได้เลยครับเพื่อนๆจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเข้าตลาดมาตั้งนานราคายังเพิ่งอยู่แค่ ห้าสิบเจ็ด เหรียญเท่านั้นเอง นั่นก็เป็นเพราะว่าบริษัทอย่าง Monster นั้นมีการแตกพามาแล้วหลายครั้งนะครับ การแตกพาก็คือทำให้จำนวนหุ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นก็จะถูกลงนะครับทำให้นักลงทุนเห็นว่าหุ้นมีราคาที่ไม่แพงมากนัก สามารถดึงเงินจากนักลงทุนได้เพิ่มมากขึ้นนะครับนี่ฮะมีการแตกพามาหลายครั้งเช่นกันครับ ซึ่งถ้ายังไม่แตกพานะครับ ป่านนี้หุ้น Monster นั้นน่าจะเกินพันเหรียญไปเป็นที่แน่นอนนะฮะ ตอนนี้หุ้นของ Monster นะครับก็ใกล้ที่จะทำ ห้าสิบสอง week high แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าชนะตรงจุดนี้ไปได้นะครับ จะเป็นราคาที่ all time high เลยนะฮะ พี อี ตอนนี้ครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับ ก็ต้องบอกว่าแพงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ก็นักลงทุนก็ใส่ความคาดหวังไปในหุ้นนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่มีปันผลครับสำหรับหุ้นนี้ Year to date ครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงปัจจุบันนี้นะครับ หุ้น Monster ครับยังทำได้ดีครับ บวกมาที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาบวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ และ สิบ ปีอยู่ที่เกือบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าถ้ามากดดูตรง Max ครับ สี่แสนเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากๆครับ เรียกได้ว่าพลิกชีวิตเลยครับ ใครมีหุ้น Monster มาตั้งแต่เริ่มเข้าตลาดนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นนะครับ หุ้น Monster นั้นมีงบดุลนะฮะ แล้วก็มีตัวเลขหลังบ้านที่ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันครับ เรื่องตัวเลขไม่ต้องห่วงนะครับ Monster นั้นมียอดขายเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ที่น่าห่วงก็แค่มีในเรื่องของ profit margin นะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องในส่วนของการจัดการค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นในส่วนของเรื่องโจทย์ให้ Monster จะต้องไปปรับแก้ไขกันต่อไปครับ แต่ในเรื่องของ generate net income ครับกำไรสุทธินั้นหายห่วงเลยครับ สุดท้ายจนแล้วจนรอดหักโน่นหักนี่ก็ยังเหลือประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ และนี่ก็คือสัดส่วนการจำหน่ายสินค้าของ Monster นะครับ จะเห็นว่าตัวเลขการส่งออกนอกสหรัฐอเมริกาถึง สามสิบเจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนนี้แหละครับที่โค้กนั้นเข้ามาช่วย Monster ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยครับ และที่อยากจะ present ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า Monster นั้นหายห่วงในส่วนของเรื่องสถานะทางด้านการเงินนะครับหนี้สินของ Monster นะครับแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับในแต่ละปีแต่ก็เทียบไม่ได้เลยนะฮะกับการที่เขามีกระแสเงินสดอิสระนะครับรวมถึงมีเงินสดในคลังนะครับมากกว่าหนี้สินเยอะมหาศาลเลยนะครับนี่ครับ cash นี่ระดับเป็นพันล้านนะครับแล้วก็ free cash flow นั้นก็ระดับเกือบเจ็ดร้อยล้านในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะแล้วมาดูในส่วนของ สินทรัพย์และหนี้สินระยะยาวนะครับหนี้สินก็เทียบไม่ได้กับสินทรัพย์ที่มีเลยนะครับเรียกได้ว่า Monster นั้นเป็นอะไรที่น่าอุ่นใจมากๆนะครับในเรื่องของงบการเงินนะครับยังมีเงินให้โตได้อีกเยอะครับทรงมาแบบนี้ฮะคือสามารถลงทุนได้อย่างไม่ต้องกังวลอะไรมากมายเลยนะครับยิ่งด้วยว่าไม่มีปันผลให้ต้องจ่ายผู้ถือหุ้นทั่วโลกด้วยนะฮะก็เดินหน้าเต็มกำลังได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นคืนครับเอาไปลงทุนต่อซื้อกิจการอะไรก็ตามครับที่ทำให้ได้ประโยชน์กับบริษัทดันให้บริษัทนั้นเติบโตไปมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นธรรมชาติของ Monster นะครับในเรื่องของการจัดการครับที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเพราะว่าต้องบอกกับเพื่อนๆนะครับว่ากราฟที่มันเป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับเพื่อนๆลองไปดูในส่วนของผู้นำอย่างโคคาโคล่านะฮะที่เป็น partner กันนี่ครับด้านล่างนี้เพื่อนๆดูสิครับขนาดผู้นำยังขนาดนี้เลยนะฮะซึ่งเปรียบเทียบไม่ได้เลยกับ Monster นะครับ safe กว่าเยอะเลยครับและโดยส่วนตัวของผมนะครับก็เป็นลูกค้าประจำของ Monster เลยนะฮะเรียกได้อย่างนั้นเลยเพราะเวลาเดินทางไกลออกนอกเมืองที่อเมริกาทีไรนะครับต้องคว้า Monster เข้ามาทุกทีนะฮะบนรถดื่มแล้วมันไม่ง่วงจริงๆนะฮะก็สงสัยอยู่นะเอ๊ะมันใส่อะไรในนั้นนะครับมีอยู่สาม ingredients นะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวชูโรงของ Monster นะครับนั่นก็คือคาเฟอีนนะฮะนี่ช่วยทำให้ร่างกายตื่นตัวอยู่แล้วนะครับและบวกกับสารอย่างทอรีนนะครับอันนี้เป็นกรดอะมิโนซัลโฟนิกนะฮะหรือเรียกสั้นๆว่ากรดอะมิโนนั่นแหละครับตัวนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายผลิตพลังงานนะครับแล้วก็ปรับสมดุลปรับเกลือแร่ของร่างกายครับบวกกับสารสุดท้ายที่เป็นสารตัวหลักครับก็คือกูคูโรโนแลคโตนอันนี้เป็นสารที่ทำให้ร่างกายตื่นตัวเช่นกันนะครับให้อารมณ์ดีลดความเหนื่อยล้าทางจิตใจนะสามตัวนี้แหละครับก็เป็นผลทำให้รู้สึกว่าได้ผลมากๆนะครับก็เอาใจคนเดินทางไกลได้เต็มๆนะฮะส่วนตัว Red Bull นั้นเอาไม่อยู่นะฮะต้องเป็น Monster เท่านั้นบวกกับ flavor รสชาติอย่างมากมายนะฮะตัว original นั้นก็ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดจำหน่ายครับทุกช่องทางทุกปั๊มต้องมี Monster นะครับอันนี้ชอบมากเลยฮะไปไหนทุกปั๊มไม่ว่าจะใกล้ไกลชนบทขนาดไหนก็ต้องมี Monster ครับเรียกได้ว่าช่องทางการจัดจำหน่ายนั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากครับสำหรับ Monster โดยส่วนตัวครับคิดว่าหุ้นนี้น่าเก็บเข้าพอร์ตอย่างยิ่งนะฮะจากทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเพิ่ง present มานะครับเป็นหุ้นระยะยาวอย่างแท้จริงนะครับและผมคิดว่ายังสามารถเติบโตได้อีกนะครับเพราะว่าไม่ตันนะครับสำหรับ Monster มีการเพิ่มเติมรสชาติใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับรวมถึงมีการโฆษณาที่แข็งแกร่งครับมีการกระจายสินค้าออกไปนอกประเทศด้วยและยังเติบโตอย่างต่อเนื่องครับการเงินก็หายห่วงครับ partner ก็ดีเรียกได้ว่าหุ้นนี้ครับเหมาะสมในการเก็บยาวมากๆนะครับอย่างไรเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับหุ้น Monster Beverage Corporation แถมให้เพื่อนๆครับอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองของ Monster นะครับ Celsius Holdings ตัวย่อ ซี อี แอล เอช ครับ Monster นั้นจับคู่กับ Coca-Cola แต่ Celsius นั้นจับคู่กับ Pepsi ครับและก็ team up กันในส่วนของเชิงกลยุทธ์เช่นเดียวกันเลยครับกับที่ Monster นั้นทำกับ Coca-Cola นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับทำได้ดีมากเลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะห้าปี สอ พันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบ ปีก็ สี่หมื่นเปอร์เซ็นต์ ครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมาก็ สี่พันห้าร้อย เป็นแฟลตมาตลอดเลยนะครับ เริ่มจะมีจุดเปลี่ยนตรงปี สองพันยี่สิบ นี้แหละครับ Year to date นะครับ ก็ทำได้ดีกว่า Monster ครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้ก็ใกล้ทำ all time high เช่นเดียวกับ Monster นะครับ แต่ว่าในส่วนของ forward พี อี ครับ ต้องบอกว่าแพงกว่า Monster หลายเท่าเหมือนกันนะครับ อ่า ก็แสดงว่ามีความคาดหวังเกินกว่ายอดขายที่แท้จริงของ Celsius นะครับ ผู้ถือหุ้นก็ต้องรับความเสี่ยงไปตรงนี้นะฮะ อย่างไรก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สองหุ้นนี้เป็น สอง หุ้นที่น่าจะมีการเติบโตที่แข็งแกร่งนะฮะ เพราะว่าได้ partner มาเป็นระดับกูรูทั้งนั้นครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นหุ้นที่เหมาะกับการเก็บยาวทั้งคู่นั่นแหละครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ